รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมตามรอยโดยเมืองไทยประกันชีวิต คุณพงษ์ศักดิ์ อัสสกุล เกิดวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2479 การศึกษา St. Stephen's College ฮ่องกง Bachelor of Science Technology Manchester University The United Kingdom ปี 2501 Master of Science Technology Manchester University The United Kingdom ปี 2505 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รางวัลเกียรติยศ นักทรัพยากรมนุษย์ดีเด่นแห่งประเทศไทยปี 2550 จากสถาบันทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นติตาภรณ์ช้างเผือก ปี 2553
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับอมราอีกครั้งหนึ่งในรายการตามรอยคนดีโดยเมืองไทยประกันชีวิต ค่ะ และตอนนี้อมราก็อยู่กับคุณพงษ์ศักดิ์ อัสสกุล ประธานหอการค้าไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพงษ์ศักดิ์มากที่ได้สละเวลา อันมีเกียรติที่มาเป็น ผู้สนทนากับอมราในรายการ
ครับ ด้วยความยินดีครับ
ตามรอยคนดีค่ะ <laughs> แล้วก็อยากจะถามท่านว่าสูตรสำเร็จอะไรที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะ
คือเวลาทำงานก็คนมากๆเงี้ยนะก็พยายามต้องฟังเขามากกว่า ที่เราจะไปว่าเขานะ
ค่ะ
แล้วก็พยายาม ให้เกียรติกับเขาก็พยายาม
ค่ะ
สนับสนุนเขาให้เขามีทักษะดีขึ้นแล้วก็ให้มีภาพพจน์ในตัวเขาเองให้เขามีการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น
ทำให้ประสบความสำเร็จนี้ขึ้นมาค่ะ
สำเร็จในชีวิตของเขาเองนะจริงๆนะ
ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะถามท่านว่า ท่าน ได้ทำให้กิจกรรมให้กับสังคมมากมายคือการกุศลอะไรก็ดีอ่ะ ช่วยเล่าให้ฟังมั่งได้ไหมคะว่าท่านได้ทำอะไรบ้าง
ที่ทำที่หอนี่มันงานแยะนะที่หอนี่นะงานแยะเพราะว่าส่วนใหญ่เกี่ยวกับสังคมเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นการช่วยเหลือของสมาชิกของหอการค้าเนี่ย
ค่ะ
และสภาหอการค้าด้วยซึ่งมีต่างชาติเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเรามี77หอนะรวมหอไทยด้วยทั่วพระราชอาณาจักรเนี่ยเพราะนั้น
ค่ะแต่ขอถามท่านว่ากิจกรรมต่างๆที่ท่านทำมามากมายเนี่ยมีกิจกรรมไหนที่ท่านภูมิใจมากที่สุดคะ
ตอนที่ผมมารับตำแหน่งเป็นประธานอยู่เนี่ยก็พอท่านสมเด็จเสียชีวิตไปก็ทิ้งสองเรื่องไว้ ให้ผมสามารถสานต่อได้ เรื่องแรกคือเรื่องลดความเหลื่อมล้ำ ของสองสังคมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราทำ1 ไร่ 100,000เรื่องที่สองคือเรื่องของปราบคอร์รัปชันหรือปราบ ทุจริตของนี่ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากนะปราบคอร์รัปชันเนี่ยแต่ก็ต้องพยายามทำต่อไป
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่ภูมิใจมากที่เราทำสองเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะขอขอบคุณคุณพงษ์ศักดิ์มากนะคะที่สละเวลามาคุยกับอมราและก็ให้แง่คิดดีๆในด้านหลักการที่ใช้ชีวิตของท่านเพื่อเป็นแบบอย่างแก่คนรุ่นหลังนะคะขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ อาทิตย์หน้ามาพบกับอมราอีกนะคะในรายการตามรอยคนดีโดยเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ